หมดละทีม ส่วนใหญ่เป็นdevelop แบบไหนครับ เป็นเขียนแอป ใครไม่ใช่เขียนแอปครับ มีไหม ทำอะไรฮะ เขียนฮาร์ดแวร์ ก็ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ นะวันนี้จะมา แนะนำคร่าวๆมากกว่ามาให้ วิธีการทำงานอีกแบบหนึ่งนะปกติเวลาเราเขียนโปรเจกต์ก็คือ เหมือนที่พี่ลินสอนใช่ไหม project management เขียนมาแล้วก็มีระยะเวลาว่าทำอะไร ถึงไหนถึงไหนใช่ไหมแล้วก็เขียนเป็น Gantt chart ออกมา เดี๋ยววันนี้ พี่ต้านะพี่ต้าชันชัยก็จะมาแนะนำ อีกวิธีหนึ่ง ที่เอามาจัดการโปรเจกต์เหมือนกันนะ project management เหมือนกัน แต่ว่าเราเน้น งาน ที่เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นจริงอ่ะในโลกความเป็นจริงอ่ะนะเวลาเขียนโปรเจกต์ในส่วนใหญ่เราจินตนาการขึ้นมาก่อนแล้วเขียนใช่ไหม อันนั้นเอานั้นมาเป็นโครงก็ได้ แล้วตอนนี้มาจับ ในการทำงาน นะมันจะช่วยให้เรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็เราจะได้งานทุกขั้นตอนนะเดี๋ยวพี่ต้าแนะนำให้นะครับ
ครับก็เดี๋ยว เริ่มแรกเรามาดูกันที่พฤติกรรมการพัฒนาซอฟต์แวร์ของ พวกเราในปัจจุบัน เนื่องจากว่าทาง โค้ชทุกคนที่มาเป็นโค้ชในวันนี้ เป็นคนที่เคยเป็นคณะกรรมการ NSC มาแล้ว ไม่ต่ำกว่า 5-6 ปี จะเห็นถึงพฤติกรรมการพัฒนาซอฟต์แวร์ของน้องๆว่าน้องๆเนี่ย เขียนซอฟต์แวร์กันยังไงชอบ มีพฤติกรรมกันยังไงที่ทำให้ ที่ทำอยู่ระหว่างการพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วก็เอามาส่งให้เราเราเห็นเลยว่าน้องทำอะไรกันยังไง ที่เห็นกันส่วนมากเลยก็คือ ทำคนเดียว ถึงแม้เป็นกลุ่มแต่ก็แยกกันทำ แบ่งงานกันเนี่ย คนนี้ทำนี่คนนี้ทำนี่คนนี้ทำนี่ทำเสร็จเอามารวมกันใช้ไม่ได้ซะงั้น ต้องไปนั่งทำใหม่อีกรอบหนึ่งเสียเวลา ทำใครทำมัน บางทีก็ ทำแล้วทำไอ้คนเนี้ยทำช้าไอ้คนเนี้ยทำเร็ว ทำมาไอ้คนเร็วก็ต้องมานั่งรออีกกว่าจะทำเสร็จคนช้าก็ อีกอันที่เจอบ่อย กินแรงเพื่อน หรือไม่ก็ปล่อยฮีโร่มันทำไป มีชื่อแค่ในกลุ่ม ทำอยู่คนเดียวนั่นแหละ อีก2คนนั่งจ้อง นั่งดู
มีไหมในนี้มีไหมฮีโร่
<laughs> มี
ฮะ
ฮีโร่ไหมในนี้ในกลุ่ม
ฮีโร่ในซินมีไหม
ฮีโร่ในกลุ่มเนี่ย นั่งทำอยู่คนเดียวทำทุกอย่าง ทำตั้งแต่แต่งรูปยันเขียนโค้ด ทำให้ทุกอย่างนี่แหละ กินแรงอยู่นั่น ไอ้คนกินก็กินกันไป เอาชื่อมาเข้ากลุ่มอย่างเดียว วันนี้จะเสนอแนวทางการแก้ปัญหาว่าจะทำยังไงให้ปัญหาที่เจอมาบ่อยๆเนี่ยทั้งสองปัญหาเนี่ยจริงๆปัญหาพวกนี้มีเยอะ ทุกปีแต่ละปัญหาก็ไม่เหมือนกันแต่ที่เจอกันบ่อยจริงๆเลยก็คือสองปัญหานี้แหละ วันนี้จะมาพูดถึงว่าเราจะ แก้จุดนี้ยังไงจะทำให้โปรแกรมที่เราจะพัฒนา อีกประมาณ2เดือนเพราะว่าเห็นบอกว่าจะนำเสนอครั้งต่อไปคือวันที่31เดือนหน้าใช่ไหม30 31เดือนหน้าก็อีกประมาณ2เดือนเนี่ยจะทำยังไงให้เราพัฒนา โปรแกรมให้ฟีเจอร์ที่เราเขียนเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันเสร็จทัน เราจะบริหารจัดการ โปรเจกต์ของเรายังไงให้มันลุล่วงไป เราจะมาทำ Scrum กัน
ใครเคยมีประสบการณ์ ทำ Scrum ไหมครับมีไหม
Scrum ไม่ใช่เล่นรักบี้อย่างนี้นะ
น้องน้องบอกมีแต่อาจารย์
ชื่อ ก็คล้ายๆกัน
เป็นส่วนหนึ่งครับ
มันเป็นส่วนหนึ่ง จริงๆศัพท์แสงใน Scrum จะมีค่อนข้างเยอะแต่ที่เราจะทำ Scrum วันนี้มันจะไม่ใช่ Scrum จริงๆมันจะเป็นส่วนหนึ่งของ Scrum ผมขอเรียกว่า mini Scrum แล้วกันจะตัดเอาเฉพาะส่วนที่มันสำคัญเอามาให้น้องๆดูว่าควรจะแบ่งงานควรจะ จัดสรรการทำงานยังไงให้มันกระชับมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้ speed ในการพัฒนาโครงการของเราอะเร็วขึ้นอันนี้ หลักการของ Scrum หลักการของ Agile เนี่ยใช้ได้ทั้งซอฟต์แวร์ใช้ได้ทั้งอย่างอื่น คนที่เป็น Scrum Master ก่อนที่เขาจะแต่งงานในไทยเนี่ย เขาก็เอา Scrum เนี่ยไปจัดงานแต่งงานของเขาเอง ทำ burn down chart ทำอะไรพวกนี้ ซึ่งมันทำให้เห็นว่าการทำ Scrum หรือการทำ Agile เนี่ยมันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับกระบวนการทุกอย่างในชีวิตเรา ไม่เว้นแม้แต่การ ไม่เฉพาะสำหรับการใช้ซอฟต์แวร์อย่างเดียวคือเขาไปทำอย่างอื่นก็ได้ถ้าเกิดเขามองหลักการมันเป็น วันนี้จะมาสอนหลักการคร่าวๆของการทำ Scrum หลักการทำ Scrum จริงๆแล้วมันจะประกอบด้วย ส่วนหลักๆอยู่ประมาณ 2-3 ส่วน ส่วนแรกเลยคือ Product Owner Product Owner เนี่ยมันจะหมายถึง คนที่อยากได้ของของเรา เช่น สมมุติว่าซอฟต์แวร์ของเรา งานของเรา โปรเจกต์ของเราเนี่ย Product Owner เนี่ยจะหมายถึงคณะกรรมก การในที่นี้หมายถึงคณะกรรมการที่จะรอตรวจเราณวันที่ 30 31 หรือว่าคนใช้ที่รอเราอยู่ข้างนอกก่อนที่เราจะ โปรแกรมเราจะ launch ออกไป นั่นคือ Product Owner Product Owner จะเป็นคนที่บอกว่าโปรแกรมของเราจะมีอะไรบ้าง โปรเจกต์ของเราจะมีฟีเจอร์อะไรบ้าง เราต้องทำฟีเจอร์อะไร ไม่ใช่ว่าฟีเจอร์เนี่ยเกิดจากหัวของเรา ฟีเจอร์จะต้องเกิดจากคนที่ต้องการจะใช้โปรแกรมของเราหรือโปรเจกต์ของเรา อันที่สองเลยคือทีม มี pointer ทีมก็คือพวกเรา ทีมก็คือพวกเรา คนที่พัฒนา อันที่สาม อันนี้จะมองยากหน่อย อันที่สามนี้จะหมายถึง Scrum Master ในที่นี้คงไม่ต้องใช้ Scrum Master Scrum Master ตามหลักการของ Scrum จริงๆ ก็คือ เป็นคนที่เกาะอยู่ระหว่างทีมกับ Product Owner Scrum Master จะเป็นคอยไปติดต่อ Product Owner ว่า Product Owner ต้องการอะไร แล้วค่อยเอามาอธิบายให้ทีมว่าทีมต้องทำอะไรมั่ง แต่ทีนี้เราถือว่าเราเป็นทั้งทีมเป็นทั้ง Scrum Master ในตัวเอง เพราะว่าเราต้องรู้ความต้องการของทาง user ว่า user ต้องการจะใช้อะไร เพราะว่าเห็นเมื่อเช้าพี่นินบอกว่าต้องไปทำแบบสอบถาม user ใช่ไหมครับ แล้วทำแบบสอบถาม user ว่า user เขาต้องการอะไร ตรงนั้นคือการทำตัวเป็น Scrum Master เพื่อที่จะหา requirement มา การทำ Scrum จริงๆ มันจะเริ่มตั้งแต่การทำ เขาเรียก product backlog product backlog ถ้าเกิดแปลความหมายเลยก็คือการแตกฟีเจอร์ บอกว่าโปรแกรมของเรามีฟีเจอร์อะไรบ้าง ฟีเจอร์แต่ละฟีเจอร์มันก็จะเป็นเหมือนเป็นก้อนก้อนหนึ่ง เขาจะเรียก product backlog ตามศัพท์ของ Scrum นะครับ เอา product backlog มาแล้วก็เริ่มเข้า sprint sprint นี้จะหมายถึงว่าช่วงระยะเวลาในการทำงานหนึ่งช่วง sprint หนึ่งก็จะประมาณ 1-4 อาทิตย์ แล้วแต่ความใหญ่ของงาน อันนี้ขอพูดถึงว่า Scrum มีอะไรบ้างกันก่อน เพื่อที่จะได้มองเห็นภาพใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปลงว่าเราจะทำแค่ส่วนไหนกันในภายหลังนะฮะ ทำ product backlog ทำว่าโปรแกรมเรามีกี่ฟีเจอร์ แล้วก็ดึงแต่ละฟีเจอร์ออกมาเอามาเข้า sprint เอามาเข้างาน ว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราจะทำฟีเจอร์นี้ให้เสร็จนะ ทำเสร็จแล้วก็ทำ potentially shippable product ก็คือเอา product นั้นนะ มา present กันว่า product เนี้ยใช้ยังไง มีฟีเจอร์ครบตามที่ requirement ไหม มาเช็ค bug เช็คอะไร มี bug ก็ต้องตามแก้กัน แล้วก็ sprint review sprint review ก็จะเป็นเอาไป demo ให้ลูกค้าดูว่าฟีเจอร์เนี้ยใช้งานยังไง ส่วนของเราคงไม่ถึงขนาดนั้น เดี๋ยวจะบอกว่าของเราทำกันถึงแค่ไหน ทีนี้มาถึงของเรา mini Scrum mini Scrum เราจะโฟกัสแค่ไหน
อันนี้นี่เป็นศัพท์ที่พี่ต้าคิดมาเองว่า mini Scrum
คิดเองมานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดให้ทำ
เดี๋ยว
Scrum กันจริงๆจังๆคงทำกันไม่ไหวเพราะว่า ก็ เรามีเวลาบรรยายแค่ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมง
อ๋อมีบางคนเคยเรียนอาจารย์มาเดี๋ยวจะงงว่ามันสอนอะไรเรา
คงไม่ทัน คือ ผมเรียน Scrum มาก็เรียน3วันครับกว่าจะเรียนจบคอร์สให้ผมมาบรรยายเรื่องนี้แค่ชั่วโมงเดียวคงไม่ทัน
ก็คือเอาส่วนหนึ่งมาแค่นั้นเองนะมาสอนน้องๆเป็นพื้นฐาน
เอาแค่ส่วนหนึ่งมาสอน ว่าควรจะบริหารจัดการโปรเจกต์ยังไงให้กระชับ มากขึ้นเพื่อที่จะ รู้ว่า เราอยู่จุดไหนของโปรเจกต์ เราจะได้เร่ง speed ของโปรเจกต์เราได้เวลาที่ มันใกล้จะจบโปรเจกต์ใกล้จะจบวันส่งงานแล้วอะไรเงี้ย หลักๆก็จะเน้นไปที่การทำ Product Backlog ก็คือการแตกฟีเจอร์การดึงฟีเจอร์ว่าเราจะต้องมีฟีเจอร์อะไรบ้างในโปรแกรมของเราเราต้องมองให้ออกว่าฟีเจอร์หลักๆของโปรแกรมเราคืออะไร แล้วก็เอาฟีเจอร์นั้นไปเข้า sprint ไปเข้าทำงาน เนี่ยเมื่อดึงฟีเจอร์ไปเข้างานแล้วเขาจะเรียก Product หรือว่าเรียกฟีเจอร์นั้นว่า Sprint Backlog แล้วก็ทำ Daily Scrum Daily Scrum ก็คือประชุมกันรายวัน ทำงานวันหนึ่งเสร็จปุ๊บวันถัดมาก่อนที่จะทำงานทุกครั้งเราจะต้องประชุมว่าวันที่แล้วมาเราทำอะไรไปบ้าง มีปัญหาอะไร แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเราแก้กันได้ไหมเราต้องช่วยกันแก้ให้ได้ คนที่มีปัญหาเขาแก้ไม่ได้อยู่แล้วหรืออาจจะแก้ได้ในวันนี้แต่ถ้าเกิดเขาแก้ไม่ได้เนี่ยเขาต้องปรึกษาในทีมว่าการแก้ปัญหาจะต้องทำยังไงเพราะว่ามันจะต้องแก้ปัญหาให้เสร็จภายใน1 sprint sprint หนึ่งก็คือประมาณ1สัปดาห์ของเรา ไม่งั้นงานเราก็ไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้น Scrum ข้อดีของ Scrum ก็คือมันจะมี daily Scrum คือ daily meeting ทุกๆ1วันจะมีการประชุมความก้าวหน้าของงานเมื่อวางมาแล้วมันจะทำให้เรารู้ว่า มันมีจุดบอดตรงไหนบ้างเราติดกันตรงไหนเพื่อที่จะ คืบหน้าต่อไปกันเรื่อยๆ และสุดท้ายก็คือการเอา Product การเอา ฟีเจอร์นั้นๆมารีวิวกันว่าทำฟีเจอร์นี้เสร็จแล้วนะ มันโอเคแค่ไหนแล้วก็เอาไปรวมกับ Product ใหญ่ของเราแล้วค่อย ship งานออกไป เดี๋ยวมา เข้ากิจกรรมกันก่อนเลย
มา sample ให้ดูนะ ตอนนี้นึกภาพ น้องยังงงอยู่อะไร Scrum
อาจจะยังงงๆอยู่ Scrum มันคืออะไร
อะไรคือ backlog
ถ้าสมมุติว่าเราจะทำกิจกรรมสักกิจกรรมหนึ่ง demo ว่าการทำ mini Scrum ของเราเนี่ยถ้าเกิดเราไปใช้งานจริงกับ Product ของเราเนี่ยเราจะทำยังไงสมมุตินะครับว่าผมทำโปรเจกต์อยู่โปรเจกต์หนึ่ง โปรเจกต์ทำเว็บ และเว็บเนี้ยการทำงานของเว็บคล้ายๆกับ Ask.fm ก็คือมีหน้าล็อกอิน Connect with Facebook ได้ แล้วก็ โพสต์ถามได้ โพสต์ตอบได้ มีหน้าแอดมิน requirement เลย
ตอนนี้นะที่
ประมาณนี้ คอนเซ็ปต์ของงาน
โจทย์คือทำเว็บ ทุกคนให้เห็นโจทย์เหมือนกันก่อนนะ นี่เป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างเดี๋ยวจะให้ทุกคนช่วยกันทำ นะช่วยกันลงมือนะ ก็คือโจทย์ของเราก็คือทำเว็บหนึ่ง ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับ arc.fm ใครรู้จักมั้ง arc.fm น่าจะรู้จักนะวัยรุ่นรู้จักกันทุกคนพี่ยังไม่เคยเล่นนะ <laughs> ก็คือ ฟีเจอร์นะพี่ต้านั่งพยายามแตกออกมา คร่าวๆเป็นเท่ากับจำนวนกลุ่มของเรา นะอันนี้คือ Product Backlog ก็คืองานที่ ไปคุยกับ Product Owner แล้วว่าต้องการอะไรบ้างนะแล้วก็มาแตกสมมุตินะนี่เป็นการสมมุติก็มาแตกเป็นฟีเจอร์ต่างๆว่าต้องทำอะไรบ้างในงานของเรา เดี๋ยวนะให้แต่ละกลุ่ม เอา Backlog เนี่ย ไปแตกเป็น task ย่อย ก็คือจะเป็นการฝึก
ฝึกมองว่าฟีเจอร์ของเราอ่ะเราแตก task ได้เป็น task อะไรบ้าง เพื่อที่จะเอาไปประยุกต์กับงานของเรา อันนี้มามองกับกิจกรรมของเราก่อนว่า เรามี task เรามี product backlog มาให้สักตัวหนึ่งละ อยากรู้ว่าน้องอ่ะจะแตกงานไปเป็นไหม เพื่อที่จะเอา skill ตรงนี้ไปแตกงานของตัวเองในอนาคต
ใช่ก็คือเวลาเราทำฟีเจอร์หนึ่งเนี่ยเราต้องรู้ว่ากว่าจะได้ฟีเจอร์นี้ต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นะเช่น จะทำ ทอดไข่ดาว ทอดไข่ดาวต้องมีอะไรบ้าง มีกระทะมีความร้อนมีน้ำมัน แล้วก็มีอะไรต่างๆถ้าเรายังทอดไม่เป็นเราต้องไปทำอะไรก่อน ไปเรียนรู้ แล้วแต่ละตัวเนี่ยก็ต้องเรียนรู้กี่วันเราต้องระบุไปให้ได้พอเราระบุไปเนี่ยเราก็จะเห็นภาพเลยว่างานชิ้นนี้เนี่ย backlog ชิ้นนี้เนี่ย เราต้องทำอะไรบ้างแล้วใช้เวลาเท่าไหร่ นะแล้วก็เอาพวกนี้ไปทำต่ออีกที
สมมติว่าผมเป็น Scrum Master นะ ผมบอกว่าผมต้องการเว็บที่ทำงานคล้าย arc.fm Connect Facebook ได้ ทีนี้ผมให้พี่โชค แตกว่า Product Backlog มันจะมีอะไรบ้าง พี่โชคลองแตกให้ผมทีละอัน
ก็แตกออกมานะว่าฟีเจอร์ของเรามีอะไรบ้าง นะระบบมีระบบ User ใช่ไหมฮะ User สามารถที่จะ login logout ได้ นะฮะแล้วก็สามารถโพสต์ถามโพสต์ตอบได้ นะครับ แล้วก็มีหน้าจัดการของตัวเอง User แต่ละคนมีหน้าจัดการโปรไฟล์ของตัวเอง แล้วก็มีสามารถ Connect กับ Facebook ได้ นะฮะ แล้วก็ในส่วนของระบบ ก็มีการจัดการต่างๆนะมี ระบบ มอนิเตอร์ การใช้งานนะฮะมี แอดมิน ส่วนของโพสต์ต่างๆสามารถล็อกโพสต์ได้อะไรต่างๆได้นะฮะ แล้วก็ มีอีกระบบหนึ่งจริงๆต้องพูดก่อนก็คือ Set Server นะมี Set Server ขึ้นมาก่อนหนึ่งตัวจะไว้ที่ไหน จะไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ของเราเองก็ได้ จะไปเช่า Data Center ก็ได้ ไปเช่า Cloud ก็ได้ แล้วก็แล้วแต่นะมา set Database Server ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีการจัดการเราเรียกว่า Source Control รู้จัก Source Control ไหมฮะ ใครใช้ระบบจัดการ source code บ้างมีไหมในนี้ เวลาเขียนโค้ดมีไหม มีข้างหลัง กลุ่มอื่นมีไหมครับ เขียนซอสปัจจุบันนี้มีการทำเป็นเวอร์ชันต่างๆไว้ไหม มีพี่ ถ้าเป็นมหาลัยแล้วใช่ไหมมหาลัยจะรู้จัก source control แล้ว แต่น้องๆนี่ส่วนใหญ่ยัง ไม่รู้จักไหมฮะ ไม่รู้จักเลย อันนี้สำคัญนะ แนะนำว่า โปรเจกต์นี้ใช้ไม่ทัน แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องได้ใช้แน่นอน แล้วมีประโยชน์มากนะ ก็คือ ปกติเราเขียนนะซอสใครซอสมันใช่ไหมเขียน เวลา แก้กันหลายคนเนี่ยลุมแก้เนี่ยรู้ไหมว่าใครเป็นคนใส่เข้าไปคนสุดท้ายอะไรแบบนี้รู้ไหมฮะ บางทีอาจจะมี bug อยู่แล้วถ้าทำกันหลายคนไม่กล้าบอกใครทำแต่ถ้าใช้ระบบ source control เนี่ยเราจะรู้เลย ว่าใครใส่เข้าไปตอนไหนมีฟังก์ชันอะไรบ้างมีกี่บรรทัดมีกี่คำรู้หมดนะฮะ อันนี้นี่สำคัญถ้ามีเวลาอาจจะแนะนำนะฮะแล้วก็มีระบบ Register มี จัดการ User อันนี้คือ backlog ที่พี่ต้าแตกไว้ให้13 อัน เพื่อจะให้เข้ากับกลุ่มของเรา เดี๋ยว พี่จะให้แต่ละกลุ่ม ออกมาเอานะหัวหน้ากลุ่มออกมาเอา backlog เนี่ยกลับไปนะ random เลยใครหยิบได้อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เอาไปแตก task รู้จัก task นะ task ก็คืองานที่จะทำให้บรรลุ backlog ตัวเนี้ย ทำระบบ login เนี่ย ต้องใช้ อะไรบ้างเพื่อได้บรรลุตัวนี้นะฮะ
สมมติแตก task login task login มีอะไรบ้าง 1 HTML form 2 CSS 3 รูป 4 JavaScript อะไรพวกเนี้ย
บอกหมดแล้ว ใครได้กลุ่มนี้สบายแล้ว
ก็ไปแตกเพิ่มอีก มันแตกได้อีก
แต่ยิ่งย่อยยิ่งดีหรือเปล่า
เซิร์ฟเวอร์ก็เหมือนกันเซิร์ฟเวอร์ task ในเซิร์ฟเวอร์มีอะไรบ้าง ลง OS ลงเว็บเซิร์ฟเวอร์อะไรก็แตกไป
อันนี้หัดให้เราดูว่างานที่จะให้บรรลุไอ้ตัวเนี้ยเราต้องเอาอะไรมาประกอบกันนะแล้วเราก็จะไปจับกับงานของเรา เราก็จะรู้ว่างานเราเนี่ยมันยังขาดอะไรอยู่ นะฮะหรือว่าทำอะไรเกินไปแล้วบ้างนะครับ
ขั้นแรกเลยคือเราต้องแตก Product Backlog ก็คือแตกฟีเจอร์ของเราออกเป็นฟีเจอร์ใหญ่ๆอย่างนี้ให้ได้ซะก่อน หลังจากแตกฟีเจอร์ใหญ่ๆเสร็จ เราก็ไปแยกย่อยว่าในฟีเจอร์พวกนี้มันมีฟังก์ชันอะไรที่เราจะต้องทำ เดี๋ยวออกมาเลือก Product Backlog กันครับว่าจะใช้อะไร กลุ่มไหน ออกมาก่อนได้ก่อนนะครับ
มา
ออกมาก่อนได้ login ก่อน
เอาหัวหน้ากลุ่มมาเอานะ จะได้ครบทุกกลุ่ม
เลือกเลยครับมีครบทุกกลุ่ม13กลุ่ม
แล้วคนที่เหลือในกลุ่มไปหยิบ
พี่บอร์ด
Flipboard มาคนละ อันนะฮะ
ไม่ต้องกลัวว่าทำไม่ได้นะครับเดี๋ย
อันนี้สนุกสนุกนะไม่ต้องเครียด
วจะเป็นโค้ชให้ทุกกลุ่มอยู่แล้วเดี๋ยวจะดูให้ว่า มันมีอะไรยังไงใครที่ไม่ถนัดเรื่องเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ เดี๋ยวเอาไปทำลองทำดูก่อนผิดถูกยังไงเดี๋ยวมีแนะนำทุกกลุ่ม
ลองทำ
แจก Post-it เอาไป Post-it ไปด้วยคนละอันครับ เอา Post-it ไปด้วยคนละอัน เหลืออีก2กลุ่มปะเนี่ย
มีกี่ทีม13มั้ง อ่ะมันมาว่ามันมา โอ้ source control นี่ไม่รู้จักไม่มีใครหยิบเลย DB นี่ง่ายจะตายไม่มีใครเอา
เอา Post-it ไปแบ่งกันด้วยนะครับ รู้สึกมันจะมีไม่พอ13กลุ่ม
เข้าคลินิกอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทีนี้ ใครยังงงอยู่บ้างแน่นอนมีงงแน่นอนอ่ะเพราะว่านี้เป็นของใหม่แหละสำหรับหลายคน งงเนาะ งงมากไม่รู้พี่ให้ทำอะไรลงไม่ตื่นเลย นะฮะ ไม่ต้องเครียดนะไม่ต้องเครียดอันนี้เป็นทางเลือกในการที่จะเอาไปพัฒนาซอฟต์แวร์
เอาปากกาไปด้วยนะครับ
เอาปากกามา
วิธีทำ Scrum นะครับก็คือเขียนบอร์ดอย่างนี้ Product Backlog เราจะต้องติดไว้ใน To Do มี To Do Do แล้วก็ Done
ตอนนี้ก็คือ งงขั้นไหนงงทุกขั้นเลย ตอนนี้ถ้ายังไม่เข้าใจนะลองนี้น้องเอามาคืน นะ ก็อาศัยจินตนาการไปนะว่า บางคนไม่รู้ไงบางคนเขียนเว็บไม่เป็น นะบางคนเขียนเว็บไม่เป็น
ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าใครเขียนไม่เป็นหรือใครยังงงกับเทคโนโลยีอยู่ก็ ยังไม่ต้องอะไรมากก็ได้ไม่ต้องซีเรียสอันนี้คือเป็นแนวทาง เดี๋ยวสมมุตินะครับสมมุติว่า ผมจะแตก task จาก backlog ที่ชื่อว่า database เนี่ย ในการ set database ขึ้นมาหนึ่งตัวเนี่ยผมจะต้องทำอะไรบ้าง
ให้น้องมโนก่อนนะ
ลองคิดดูใครนึกได้ใครนึกได้ยกมือตอบเลยครับ
ใคร นึกได้ว่า set database server ขึ้นมาหนึ่งตัวต้องใช้อะไรบ้าง ทำแล้ว ทำอะไรบ้าง พี่ช่วยน้องได้ไหม ลองสาธิตพี่เนี่ย
ก็ไม่รู้นะผมก็ล่างมาบอกจะต้องมี field อะไรบ้างบน database
ยังไม่ถึงเลย
ไม่ถึง set server ก่อน
set server
Set database server ทำอะไรบ้าง
เลือก Database ว่าจะใช้อะไร
อ่ะ
สิ่งแรกคือใช้อะไรก่อน จะเลือก database ตัวไหน
ก็เอา MySQL แล้วกัน
โอเค MySQL
เลือก MySQL ก็คือติดตั้ง MySQL
ตั้ง MySQL
ใช่ไหม
เป็น task ย่อยของ Database หนึ่ง task ละ task ที่ 2 คืออะไร
แต่จริงๆผมว่าเราควรจะหา field ก่อนไม่ใช่เหรอว่ามันมีกี่ field แล้วค่อยมาเลือกชนิด database ทีหลังหรือเปล่า
อันนั้นมันเป็นเรื่องของการออกแบบ Database อันนี้คือเป็นเรื่องของการ set server Database อันนั้นมันอยู่เรื่องของการออกแบบ มันจะอยู่คนละ backlog กัน
อ๋อครับ
เราต้องมองให้ออกว่า backlog นี้เป็นแค่การ set server นะ ไม่ใช่การออกแบบโครงสร้างของโปรแกรมเรานะ การออกแบบโครงสร้างของโปรแกรมไปอยู่อีกอันนึง
นี่น้องเขา ลึกซึ้งกว่าเรานะน้องออกแบบ database ก่อนแล้วค่อยมาเลือก
อันนี้เราลงเซิร์ฟเวอร์ก่อน ออกแบบทีหลัง ออกแบบกับตัวส่วนที่เป็น functional ของงาน ตัวนี้ส่วนที่เป็น physical ของงาน
ก็คือต้องมี database สักตัวเลือกมานะในที่ประชุมเลือกมาแล้วว่าเป็น MySQL นะ ต่อไปทำไงอีก
มี database แล้วทำอะไรต่อ
ตั้งเสร็จ
ว่าไงครับ
ให้ database มันทำงานได้ต้องทำไง
นี่
ทำไง
ตัวจัดการ database
มาตัวช่วยบางคนใช้ command line ไม่เป็น นะ MySQL จริงๆไม่ต้องลงตัวช่วยก็ได้แต่ว่าเนื่องจากเพื่อความรวดเร็วใช่ไหมเราก็มีตัวจัดการเรียกว่ามีหลายตัวจะเลือกอะไรดี
เรียกอะไรครับ
PHP MyAdmin
โอเค
PHP MyAdmin อย่างนี้นะแล้วก็ มีจริงๆติดตั้งเนี่ยติดตั้งก็ต้องมีย่อยมีการ config ด้วยนะมีการปรับจูนต่างๆนะ อันนี้ก็ตัวอย่างนะตัวอย่างว่าเนี่ยเราแตกออกมาเราต้องมองงานเราให้รู้นะว่า จะได้ database ขึ้นมาหนึ่งตัวเราต้องทำอะไรบ้าง ถ้าเรามองไม่ออกเนี่ย
ใช่
ต้องลงละเอียดจนถึงเวอร์ชันไหมครับว่าใช้ MySQL เวอร์ชันอะไรบ้าง
อันนั้นถ้ามีประสบการณ์ก็ลงได้
คือถ้าคนที่มีประสบการณ์ทางด้านการทำ Scrum หรืออะไรมาเนี่ยมันไม่แค่นี้มันแตกย่อยเยอะมากแล้วไอ้ task ย่อยๆเนี่ยมันสามารถเอาไปทำเป็น backlog ได้คือถ้า task ไหนที่มันมี task ย่อยในตัวมันเองอ่ะตัว task นั้นอ่ะสามารถเอาไปกลายเป็น backlog หนึ่งตัวได้
ก็คือเวลา
แยกออกมา
เราแตก task เนี่ยเราจะรู้ไงว่างานที่เราทำมีอะไรเพิ่มขึ้นมา
งานเยอะงานน้อยแค่ไหนใน task นั้น
บางทีพอมา ติดตั้ง MySQL เนี่ยอาจจะเป็นงานใหญ่เลย ก็อาจจะทำเป็น backlog อีกอันหนึ่ง แล้วก็มาแตกย่อยอีกทีหนึ่ง การแตกงานพวกนี้เนี่ยจะช่วยให้เรา
มองภาพของ
ภาพ
ไอ้นี่ออก
ทั้งหมดออกนะว่าเราต้องทำอะไรบ้าง นะ อ่ะทีนี้ลองแตกงาน backlog ของเราดิ ว่าต้องทำอะไรบ้างไม่มีผิดมีถูกนะตอนนี้ลองแตกไปก่อน
ลองแตะไปก่อนเดี๋ยวจะไปดูให้ทีละกลุ่มนะครับ
แตกไปก่อน